เอาล่ะแต่พาไปดูก่อนนะคะ เมื่อวานนายกเนี่ยเหินฟ้าถึงสหราชอาณาจักรเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็แบบเหมือนไปอีเวนต์จริงๆนะพี่กอง
ครับ
เดี๋ยวสรุปให้ดูก็แล้วกันค่ะ แล้วจะไม่ให้คนเขาตั้งคำถามได้ยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะว่า นายกไปเมืองนอก บางคนบอกไปลั้นลาไปทำอีเวนต์ที่นายกไม่ต้องไปเองก็ได้
อืม
แต่คนในประเทศอ่ะกำลังจะตายกันอยู่แล้วมีปัญหากันหนักอยู่แล้ว
อืม
เมื่อวานนี้นายกไปถึงเนี่ยไปพบทีมไทยแลนด์ค่ะ บอกว่าจะไปเปิดตลาด อี ยู ขยายโอกาสสินค้า แล้วก็ขายซอฟต์พาวเวอร์ด้วย หลังจากนั้นก็ไปวิงยิปซูเปอร์สโตร์ค่ะ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายสินค้าอาหารรายใหญ่ของเอเชียนะคะ ห้าพัน กว่ารายการเนี่ยมีของไทยประมาณพันกว่ารายการ แล้วก็ไปพบนี่ผู้บริหารนี่ไง คนก็แบบเหมือนไปช้อปปิ้งอ่ะพี่ก้องอ่าเหมือนไปช้อปปิ้งอ่าดูแบบตื่นตาตื่นใจไปหมด
ฮะ
จากนั้นเนี่ยช่วงใกล้ๆสามทุ่มบ้านเรา นายกก็ไปที่ค่ายมวยไทย
อืม
Fight City Gym ที่สาขามอเรตมอเกตค่ะ ที่ลอนดอนนะคะ มีนายพิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและคณะเนี่ยรอต้อนรับอยู่ เขากะจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ก็คือมวยไทยนั่นเองนะคะ ให้เป็นที่รู้จัก คือมันรู้จักอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องโปรโมทยังรู้จักเลย
คือมวยไทยเนี่ยนะตอนนี้นะเอ
อื่
ออย่างของคุณอะไรนะวันอะวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะเอออ่ะเออคุณชาตรีคุณชาตรีสิทธิยอดธงแบบเนี้ยโอ้โห
ม ค่ะค่ะ วันลุมพินี อ่าอ่า
เขาถ่ายทอดไปทั่วโลกรั่ฐบาลแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช ใช่
นะเออจะไปอ้างนู่นอ้างนี่นะแล้วก็ค่ายมวยไทยในต่างประเทศนี่ก็เยอะแยะ
ใช่ค่ะ
นักมวยไทยเก่าๆที่เป็นครูมวยพอเออเกษียณแล้วหมายถึงว่าร่างกายไม่เหมาะที่จะไปชกมวยแล้วเนี่ยก็เอาความรู้ความสามารถไป
ค่ะ
ไปเป็นครูมวยตามค่ายบางคนก็มีหัวธุรกิจไปเปิดค่ายมวยร่ำรวยกันไปเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ไม่ต้องสนับสนุน
เออ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปโปรโมท เขาโปรโมทอยู่แล้ว ไปช่วยอันอื่นที่มันจะมีช่องทางได้ใช่ไหมอาจากนั้นไปไหนช่วงบ่ายไปพบผู้บริหาร
อ่า อ่า
ทีมบริหารของ Superstore วิงยิปค่ะ ที่นำเข้า แล้วก็จำหน่ายอาหาร ของเอเชียเป็นรายใหญ่เลยนะคะ ของไทยเนี่ยนำเข้าสินค้ากว่า หนึ่งพัน รายการนะคะ ก็เนี่ยบอกเป็นโอกาสดีค่ะ
อืม
พูดถึงแนวโน้มการส่งเสริมการขายใดๆอ่าก็ว่ากันไป
อืม
นอกจากนี้เนี่ยนะคะเอ่อ วันนี้เพิ่งเป็นวันแรก แล้วเดี๋ยวจะอยู่ที่สหราชอาณาจักรก่อน
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเดินทางไปราชรัฐโมนาโกที่คนถามว่ามีอะไรที่โมนาโกมันมีอะไรทำให้นายกนั้นต้องอยากไป
อืม
ไปดู เอฟ วัน อย่างเดียวจริงหรือเปล่า มีอะไรมากกว่านั้นไหม
อืม
ไปดูคาสิโนของเขาไหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีไปฟรีค่ะ
อืมนะ คือนายกไปที่มอนติคาร์โลที่โมนาโกเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่นายกเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วสำเนียกนะ จำพระราชดำรัสพระราชหัตถเลขาของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้าได้ไหม
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านเนี่ย มีพระราชหัตถเลขาถึงกรมพระยาดำรง
ค่ะ
นะครับ ว่าท่านก็เสด็จไปที่ที่เนี่ยโมนาโกที่มอนติคาร์โลนี่แหละแล้วก็เข้าไปดูบ่อน
ค่ะ อืม
ดูคาสิโน
อืม
แล้วพอท่านเห็นบรรยากาศเห็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านถึงกับเขียนจดหมายมาผู้ภาษาชาวบ้านเนี่ยมาหากรมพระยาดำรงแล้วบอกโอ้ยนี่อย่าให้ไปมีอย่าให้มีบ่อนแบบนี้ในบ้านเราโดยเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าอะไรเนี่ยขนาดพระองค์ท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นผัดการพนันอะไรเลยเนี่ยเข้าไปยังรู้สึกเพลิดเพลินเลยแล้วลองดูถ้ามากะถ้าไอไอเรื่องแบบเนี้ยนะไปตั้งที่เมืองไทยเราไปตั้งที่บางกอกที่สยามประเทศเราเนี่ยนะรับรองเลยข้าราชการข้าราชการชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยนะจะต้องลุ่มหลงมัวเมาเพราะมันสนุกมันเพลิดเพลินหมดตัวกันแน่นอนนี่ท่านย้ำเลย คือเวลานายกไปเนี่ยนะโอเคไปดูอะไรก็ต้องคิดเออพอโมนาโกเนี่ยนึกถึงนี่เลยนายกอาจจะยังไม่เคยอ่านนะนะเออคงจะไม่เคยอ่านเพราะท่านดูแล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ขวนขวายหาความรู้อะไรเท่าไหร่นะคือพอไปพอพูดโมนาโกปุ๊บเนี่ยนะผมนึกถึงเรื่องนี้เลยเพราะเราเคยมานำมาเสนอให้กับ
ใช่ไหมคะ ใช่
คุณผู้ชมนะว่าต้องเป็นข้อคิดเตือนใจไม่ใช่ว่าจะไปโอ้โมนาโกนี่ไงเราต้องทำให้ประเทศไทยเรามีคาสิโนเหมือนโมนาโก ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะอืม
อืม